วันนี้เสนอตอน เหนือชัยชนะและพ่ายแพ้
เอาละตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเก็บธงมาได้2อันเท่ากันถือว่าคะแนนเสมอเสมอคราวนี้ก็ถึงธงอันสุดท้ายซึ่งจะเป็นการตัดสิน
ถ้าฝ่ายไหนเก็บธงอันสุดท้ายมาได้จะเป็นผู้ชนะส่วนอีกฝ่ายก็ต้องทำตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้
อุ้ยข้าน่ะชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากเห็นไอ้พวกนี้แพ้ไวๆมันจะได้เต้นระบำรอบหุบเขาช้างคู่ให้พวกเราดู
ใช่แล้วของของพวกมันก็ยังจะต้องเป็นเบี้ยล่างให้พวกเราเหยียบย่ำขย่ำขยี้ตลอดไปด้วยแหมแค่นี้ก็สะใจแล้ว
พูดแบบเนี้ยถามจริงอะมั่นใจมากเลยใช่ไหมว่าจะชนะ
ของมันแน่อยู่แล้วไม่มั่นใจก็ไม่พูดหรอก
พอก่อนที่พวกแกจะแน่ใจข้าอยากขอเตือนว่าธงอันสุดท้ายอยู่ในที่ที่พวกแกคาดไม่ถึง
สถานที่แห่งนั้นมีอันตรายมากพวกแกอาจจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่นั่นก็ได้
โอ้โห เล่นกันถึงตายเลยเหรอเนี่ย
บอกมาเหอะว่าธงอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนพวกฉันน่ะไม่กลัวหรอก
จะให้บอกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย เมื่อกี้เงาอะไรอะบินวูบผ่านหัวไปบนเริ่มเทิ่มเลยอะ
เฮ้ยค้างคาวยักษ์พวกเราหลบแล้ว
มันไปแล้วเหรอ
เจ้าค้างคาวยักษ์นี่แหละคือคำตอบว่าธงอันสุดท้ายซ่อนอยู่ที่ไหน
ตกใจว่าไงนะ
อย่าบอกนะว่าธงอยู่ที่ถ้ำของค้างคาวยักษ์ตัวนั้นนะ
รู้แล้วใช่ไหมใครจะยอมแพ้ซะตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะข้าอนุญาต
ใช่
ฮึบอูฮึบ
หนาวพี่ระกำพี่แน่ใจแล้วเหรอที่เราจะไปเอาธงที่ถ้ำค้างคาวนั่นน่ะ
นั่นดิน่ากลัวออก
เฮ้ยถ้าเราไม่ไปจะปล่อยให้พวกมันชนะหรือไงยังไงข้าก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
ข้าก็ไม่ยอมเหมือนกันว่าแต่ไอ้พวกนั้นน่ะมันไปถึงไหนกันแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ระวังหน่อยนะชบาแก้ว หน้าผาเนี่ยมันชันมากเลย
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกก้านกล้วยเธอรีบนำหน้าไปก่อนเถอะเดี๋ยวพวกนั้นจะได้ธงไปซะก่อนนะ
โอ้ยพี่มารองขาฉันสั่นพับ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 ไปหมดแล้ว หยุดพักก่อนได้เปล่า
ไม่ได้ ทุกนาทีมีค่ายังไงเราก็แพ้ไม่ได้
เออฮึบ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็มาถึง นี่ไงล่ะถ้ำค้างคาวยักษ์
โอ้ยไม่รอกันบ้างเลย โอ้ยเหนื่อยจังเลยทำไมต้องลำบากลำบนอย่างนี้ด้วยเนี่ย
นี่เราบุกเข้าไปเลยดีป่าลูกพี่
เดี๋ยวขืนทะเร่อทะล่าเข้าไปก็โดนค้างคาวยักษ์จับกินกันพอดี ให้ใครแอบย่องเข้าไปดูก่อนดีกว่าไหม
เออดีเหมือนกันเนอะแต่ว่าใครดีอะฮะ
อะไรเฮ้ยพี่ระกำพี่หมามุ้ยมองฉันทำไมเหรอ
ข้ารู้แล้วว่าจะให้ใครเข้าไปดี
ข้าก็คิดออกแล้วเหมือนกัน
ทำไมต้องเป็นเราด้วยอะทุกทีเลยพวกเนี้ยชอบอ้างว่าเราตัวเล็กทำอะไรคล่องตัว ไม่เห็นเกี่ยวสักกันหน่อยเดียวเลย
เข้าไปเลยเสริม หาธงให้เจอ แล้วรีบออกมาบอกพวกข้า
เฮ้ยไม่ต้องแรงหรอกเข้าไปก็ได้ โอ้ยตายตายตายมืดก็มืด เหม็นก็เหม็น
จะได้เรื่องไหมเนี่ยเข้าไปตั้งนานแล้วยังไม่ออกมาเลยเข้าไปตามดีไหมพี่
เอ้ยอย่าเพิ่งรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ออกมาเองอ่ะแหละ
ถึงแล้วนี่ไงถ้ำค้างคาวยักษ์อะ
มากันแล้วเหรอพวกแก
หยุดอยู่แค่นั้นนะ ถ้าเข้ามาอีกพวกแกเจอดีแน่เลย
แหม ก็อยากเจออยู่เหมือนกันนะอยากรู้ว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียว
ถ้าพวกนายกลัวไม่กล้าเข้าไปก็หลบไปซะ
ใครบอกว่าพวกข้ากลัวแบบนี้เขาเรียกว่าทำอะไรอย่างรอบคอบต่างหาก
โอ๊ยช่วยด้วย
เสียงอะไรอ่ะน่ากลัวจังเลย
ฉันว่าคุ้นๆนะเหมือนเสียงเจ้าเสริมเลยอะ
ใช่แล้วต้องเป็นเสียงเจ้าเสริมแน่ๆฮะรีบเข้าไปในถ้ำกันเถอะเร็ว
เฮ้
ยบอกแล้วไงว่าหยุดอยู่เฉยๆอ่ะอย่าไปดิ
เวลาแบบเนี้ยพวกนายยังคิดแต่จะเอาชนะอยู่อีกเหรอไม่ห่วงเสริมบ้างหรือไงอ่ะ
โอ้
เร็วพวกเรารีบเข้าไปดูข้างในกันเถอะป่านนี้เจ้าเสริมมันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
ไป
พี่ละกำไอ้พวกนั้นมันเข้าไปกันหมดแล้วแล้วพวกเราทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยก็รีบตามไปสิ
อ๋อ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเสริมที